ค่ะ กราบสวัสดี อาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ และครูทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ฉันสุมาลีหาญชัย อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ บ้านทุ่งใหญ่ <laughs> ค่ะ ก็ตั้งใจที่จะมาส่งการบ้านก็
ยกมือตั้งแต่กี่โมงคะ
<laughs> 10:47ค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
วันก่อนก็ ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
อืม
เป็นวันที่3ที่ยกมือ เพราะว่าวันแรกก็ ติดที่ว่าไฟฟ้าเขาปิดเพื่อปรับปรุงระบบไฟฟ้าก็เน็ตก็ใช้ไม่ได้
อืม
ก็เลยติดติดดับดับก็เลยยอมจำนนต่ออุปสรรค
ค่ะ
ก็เลย ปิดไปเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันเน็ตมัน เห็นอาจารย์ครูพูดก็ค้างกันทุกคนก็เลยได้นิดๆหน่อยๆก็เลยยอมปิด พอมาวันที่2ก็เปิดอีกก็เตรียมจะได้พูดบ้างค่ะ ส่งการบ้านค่ะ แต่ว่าก็ มาจังหวะช่วงเที่ยงก็ยังไม่ได้พูดช่วงบ่ายโมงกว่า ก็พอดี ไม่ได้ส่งการบ้านนะคะ ก็พอดี ญาติก็ให้ไป ส่งที่อำเภอมีธุระด่วนก็เลย ต้องจำเป็นปิด <laughs> ยกมือก่อน แล้วก็วันนี้ก็เริ่มที่
ค่ะ
10:47 ค่ะ ก็
<laughs>
ยกมือไว้ อยู่นะคะแต่ว่าพอดีช่วงที่ครู
เออ
ท่านพูดว่าเหลือ2ท่าน ฮะ
เออ
คือ ใจแต้วแล้วค่ะ คือสภาวะใจมัน อ้าวครูท่านไม่ได้ <laughs> สำรวจดูว่า อีฉันก็ยกมืออยู่ ก็เลยมาดูในเครื่องอีก เอ๊ะ สงสัยไม่ได้ยกมือ ก็เลย เปิดยกมืออีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยจนก็เสียมารยาทที่ต้องทักท้วงครูนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ว่า คนหนึ่งที่รอคอย <laughs> ค่ะ
<laughs>
วันนี้มาขอส่งการบ้านนะคะ โอ้เมื่อกี้ลืมบอกอายุค่ะ ว่าอายุ53ปีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สภาวะ ก็มีความภูมิใจมากที่ได้มา ร่วมเรียน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ส่งการบ้านในวันนี้ค่ะ ก็เลยหัวข้อที่จะเรียน แบ่งปันนะคะ ก็คือหัวข้อที่ การแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็มีบุญที่ได้ไปร่วมเข้าค่าย ก็ฟังแต่เทปอาจารย์หมอเขียวท่านตลอดนะคะ ก็มีสุขภาพก็เจ็บกระดูก เจ็บหลัง ก็ถือว่าไปเข้าค่าย วันที่16ที่ผ่านมาที่บ้านราชก็ โอ้ดีขึ้นได้ออกกำลังกายได้ทำ แต่ไม่ทุกเม็ดนะคะ คือทั้งดีท็อกทั้ง ดื่มน้ำพระพุทธเจ้าก็ แล้วก็กินข้าวกับเกลือก็เป็นอะไรที่ ยอมรับว่าอยู่ที่บ้านอย่างกินข้าวกับเกลือก็ได้มื้อเดียวค่ะ แต่ว่า ก็มีภูมิบุญเก่าที่ว่า กินอาหารกินไม่กินเนื้อมาได้10 กว่าปีแล้วก็เลยอยู่อย่างสบาย และยังชื่นชมว่าข้าวที่บ้านราชอร่อยนุ่ม โรยเกลือนิดหนึ่งก็กินจนอิ่มเลยค่ะทั้งข้าวต้มทั้งอะไรทุกอย่างยัง
<chuckles>
จดจ่ออยากไปอีกแต่ว่ามันจังหวะประเด็นที่ว่ามันมีงานซ้อนชนกันก็เลย ก็เที่ยวนี้ก็คงจะ ไม่ได้ไปแต่ว่า วันที่ได้ไปเข้าค่ายวันนั้นก็ได้ซื้อเครื่อง ตัวหลอดหยอดตามานะคะ
ค่ะ
ก็ซื้อมา2 หลอดก็ เอามาก็พอดีเพื่อนแนะนำให้ทำน้ำสกัดสมุนไพรก็ทำ ก็ใส่หยอดตาหยอดหู ก็รู้สึกว่าดีพอดีไปเจอเพื่อนที่เขา มีตาแดง ก็เห็นใจสงสารเขาก็เลยยกให้ทั้งน้ำสกัดทั้งแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำ <laughs> โอ้แต่เจ้าแค่น้ำสกัดล้วนๆเขาก็ว่าหอมเขาหยอดตาสามครั้งเขาก็หาย ก็เลยบอกว่าเขาก็ลืมเอามาให้ไม่เป็นไรให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาปวดตาให้ได้หยอดต่อไปเลย และอีกหลอดหนึ่งก็ไปเจอผู้เฒ่าก็ท่านว่าไม่สบาย ก็เกี่ยวกับ ตาด้วยก็เลยให้ไปอีกก็เลยไม่มีอะไรใช้ในตัวเราตัวดิฉันเลยค่ะ
<chuckles>
ก็มีความภูมิใจที่ได้แบ่งปันในส่วนนี้ค่ะแล้วก็อีก ก็เพิ่มเติมขอเพิ่มเติมอีกหัวข้อหนึ่งนะคะคือ ดิฉัน คือชอบการปลูกสวนที่ ใช้ พืช ปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็จะถอนหญ้าแล้วก็เอาไปไว้ที่ไร่จะ รวมๆเป็น คันรถซุกที่ลากกับมอเตอร์ไซค์นะคะรถซุกล้อ
อืม
ที่ลากกับมอเตอร์ไซค์ไปจนเต็มแล้วก็ไปเอา ขยะเช่นว่า เศษไม้เศษวัสดุไปทิ้งที่ไร่ พอดีวันนั้นรีบเลยไม่ได้เอากลับมา ขออนุญาตนะคะครูได้ยินไหมคะ ค่ะ ก็เลยรีบเพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นเนาะวางไว้คืนหนึ่งไม่เป็นไรหรอกในไร่ของตัวเอง ในไร่สวนยางนะคะ พอดี <laughs> วันหลังไปดูเขาเอาขยะวางไว้แต่เขาเอารถซุกไปค่ะ <laughs> ก็เลยได้รู้สึกว่าโอ้นี่เราประมาท
<chuckles>
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรแบ่งปันเขาใช้เถอะ ไม่ว่าเขาจะเอาไปใช้เองหรือว่าเขาไปขาย ยังไงก็เป็นการละลายหนี้กรรมของเรา ก็ไม่ติดใจที่จะโกรธหรือเคืองเขาเพราะว่าถึงเวลาต้องชดใช้ก็ให้เขาไป
อืม
ชดใช้ไปเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกัน <laughs> ก็ถือว่า
<chuckles>
ในช่วงนี้ก็ถือว่าได้ คือไม่ค่อยได้มาออกรายการพูดไม่ว่าจะเป็นสายด่วนก็ชอบฟังจน อาจารย์หมอเขียวท่านต่ออีกก็ฟังคือฟังแทบทุกวันแต่ว่าคือด้วยนิสัยเป็นคน ไม่กล้าพูดนะคะคุณรู้
อืม
ก็ไม่ค่อยได้ เปิดโอกาสให้ตัวเองตัวดิฉันได้พูดออกอากาศแต่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญได้มาส่งการบ้านก็เลยได้ขอพูดก็มีประมาณแค่นี้ก่อนนะคะคุณรู้ค่ะเดี๋ยวจะขอโอกาสในช่วงหน้าต่อไปนะคะขอศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเพื่อสุขภาพเพื่อจะได้ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้ประสบเคราะห์ภัยเคราะห์กรรมในอนาคตไปข้างหน้าค่ะอยากเรียนรู้ค่ะก็ขอ แค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะประมาณนี้ก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาสุนี่เป็นเวทีเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะเราได้ฝึกตรงส่วนที่เราว่าเราไม่ค่อยกล้าทำคือเรื่องของการพูดแต่พอเราพูดเราก็พูดได้ดีนะคะเราก็พูดได้ดีแล้วเราก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ถ้าในการพูดไม่กี่ครั้งถือว่าสุพูดได้ดีมากไม่ได้มีอาการ ประหม่าอะไรเยอะนะคะ ก็ ยินดีด้วยกับที่ได้เข้ามาร่วมเป็นนักศึกษาของเราแล้วก็มีความเพียรในการส่งการบ้านนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสก็มาเจอกันที่บ้านลาดนะคะ
ค่ะ ค่ะจะพยายามค่ะขอโอกาส
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะสาธุ
เบื้องบนเมตตาในวันหน้าค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ ต่อไปอาอรุณค่ะ